รถถัง T7 คือสุดยอดยานเกราะรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อภารกิจทางทหารที่ทันสมัยที่สุดในโลก โดยออกแบบมาให้มีความแข็งแกร่ง คล่องตัวและมีอานุภาพการทำลายล้างสูงสุด ระบบเกราะขั้นสูงของ T7 สามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและอาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัสดุภายนอกใช้โลหะผสมพิเศษที่ทั้งเบาและทนทานทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาเมืองหรือทะเลทรายอาวุธหลักของ T7 คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรที่มีระบบควบคุมการยิงด้วย เอ ไอ และเลเซอร์ช่วยเล็งเป้าหมายอย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแสงน้อยหรือทัศนวิสัยต่ำ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมปืนกลต่อต้านอากาศยานและระบบปล่อยระเบิดควันพรางตัวขั้นสูงเพื่อหลบหลีกการตรวจจับระบบ เอ ไอ ภายในสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของศัตรู คาดการณ์การเคลื่อนไหวและตอบโต้แบบอัตโนมัติได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงสามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นผ่านเครือข่ายการรบสมัยใหม่ที่ปลอดภัยและเสถียร T7 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลพลังสูงที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถวิ่งบนพื้นผิวขรุขระหรือผ่านแม่น้ำตื้นได้โดยไม่ต้องหยุดระบบกันสะเทือนแบบ Active ช่วยให้รถถังทรงตัวได้ดีแม้ยิงในขณะเคลื่อนที่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่รุนแรง ภายในรถถังมีระบบควบคุมด้วยหน้าจอดิจิทัล ระบบนำทางด้วย จี พี เอส ระบบตรวจจับความร้อนและกล้องอินฟราเรดรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อให้พลประจำรถเห็นภาพสนามรบได้อย่างชัดเจน ลูกเรือสามนายได้แก่พลขับพลยิงและผู้บังคับการมีตำแหน่งที่นั่งพร้อมเกราะป้องกันแรงระเบิดและมีระบบกรองอากาศที่สามารถป้องกันอาวุธชีวภาพ เคมีและนิวเคลียร์รถถัง T7 ยังสามารถใช้งานร่วมกับโดรนลาดตระเวน และมีช่องเชื่อมต่อกับหุ่นยนต์สนับสนุนภาคพื้นดินเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบในพื้นที่เสี่ยง ประเทศไทยให้ความสนใจใน T7 อย่างมากเนื่องจากเหมาะกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของไทย โดยมีแผนจะนำเข้ามาทดแทนรถถังรุ่นเก่าและเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพภาคพื้นดินระบบซ่อมบำรุงของ T7 ก็ได้รับการออกแบบมาอย่างดีโดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนตลอดเวลาเพื่อคาดการณ์การบำรุงรักษาอย่างแม่นยำ ลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม พร้อมมีซอฟต์แวร์อัปเดตผ่านระบบเครือข่ายแบบเข้ารหัสเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากภายนอก ปัจจุบันมีการฝึกอบรมกำลังพลไทยให้สามารถใช้งานและบำรุงรักษา T7 ได้อย่างมีประสิทธิภาพในศูนย์ฝึกเฉพาะทาง โดยมีเป้าหมายจะผลิตและประกอบบางชิ้นส่วนภายในประเทศไทย เพื่อลดต้นทุนและเสริมสร้างความมั่นคงด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ รถถัง T7 จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่ที่รวมพลังของระบบอัตโนมัติ ความอัจฉริยะของ เอ ไอ ความแกร่งของโครงสร้าง และความสามารถในการปรับตัวสูงสุดต่อสถานการณ์การรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั่วโลก